ตอนนี้ผมอยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีแล้ว แม่งส่งไฟล์ให้บริษัทจิวเวลรี่ผิดอีก <laughs> โอเค ถือว่าแถมไปแถมไฟล์หมาหางด้านหลังไป โอเคครับ แป๊บหนึ่งนะผมกินข้าวก่อน เดี๋ยวผมส่งไฟล์ให้ อยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีนะ จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ไม่ได้ตั้งร้าน <laughs> ยังไม่ได้ตั้ง อยู่ข้าวกัน ครับเดี๋ยวมาดูงานกัน งานพี่ชายต่างชาติแล้วก็ส่งไฟล์ใหม่ให้บริษัทจิวเวลรี่ครับ เออพี่สาวครับผม เนี่ยผมครั้งที่แล้วห่างไปด้านหลังนะเนี่ยครับผมเอาไฟล์ใหม่ไอ้ไฟล์เนี่ย อันที่โอเคอันที่เสร็จหมดแล้วเนี่ยครับผมเอาออกมาแล้วนะครับ ผมตัดให้แล้วครับ เดี๋ยวให้ดู โอ้โหกดลำบากเหลือเกิน โอ้ยังไงวะ อ่ะ อย่างนี้ อย่างนี้อ่ะ อย่างนี้ อ่าอย่างนี้ตั้งตั้งอ่าอ่าตั้งตั้งอย่างนี้กันอ่ะดูนะ ผม เนี่ยผมก็บอกอ่ะเนี่ยผมตัดละ กวงไหม กวงแล้วนะครับเนี่ยครับกวงแล้วนะครับกวงให้หมดแล้ว และหางถูกต้องแล้วนะครับอันเก่าไม่ห่างไปด้านหลังเลยก็เก็บขนไม่สวยด้วย โอเคครับผมเกิดการแปลงไฟล์ โอ บี เจ ให้เห็นเลย จะแปลงไฟล์กัน นี่นะครับไฟล์ แปลงเป็น โอ บี เจ ไหนวะอยู่ไหนวะ โอ บี เจ ผมเจอละ นี่นะครับ โอ บี เจ เนี่ยไฟล์ โอ บี เจ นะเดี๋ยวผมลบก่อน เอาใหม่ โอ บี เจ โอ บี เจ โอ บี เจ พี่เออเปลี่ยนภาษา พี่ หมา พี่สาว บริษัท โอ้ถึงไว้ในก้อย ตัด จิว เวอร์ รี่โอเคครับนี่นะครับพี่สาวบริษัทจิวเวลรี่นะครับผมพิมพ์ไว้ละ โอ บี เจ นะครับ เซฟปั๊บ เนี่ยไฟล์ simulate แล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมเข้าไป ดึงไฟล์จากคอมก่อนแล้วก็ส่งให้ทางอีเมลครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมส่งให้เลยครับพี่สาวทำกันบนห้างบิ๊กซีเลย <laughs> โทษครับ ลืมดูไฟล์ โอ้ยเบอร์ได้หลายงาน เดี๋ยวเสร็จนี่ผมต้องมีงานเขียนต่ออีก งานวาดต่ออีกโอเคครับ เดี๋ยวจะส่งให้ดูเรื่อยๆครับ จนถึงมือบริษัทพี่สาวครับ ถูกนะครับ ไฟล์ถูกนะครับ เนี่ยหางเหิงโอเคครับ โอเคผมหยุดอัดละ เริ่มงานของพี่ชายต่างชาติกันเลยดีกว่า โอเคครับ ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ มาลุยงานกันดีกว่า ไงส่งไฟล์ให้เรียบร้อยแล้วครับพี่สาว นี้ผมกลับห้องนะครับ เดี๋ยวมาเคลียร์งาน พี่ชาย ครับอาจจะวาดไปแล้วก็หลับไปเลย เดี๋ยวตอนเย็นไป เรื่องเงินค่าเบียร์พี่ชายห้าร้อยยี่สิบที่ลืมกดยืนยันไปตามงานกัน ไปขอโทษด้วยว่าลืมกดยืนยันอะไรเงี้ย ครับผม เนี่ยผมว่าผมจะทำพิมพ์หล่อทองหล่อเงินนะ อ๋อแล้วก็ ใช้ไฟล์ เอส ที แอล ว่าว่าจะใช้ไฟล์ โอ บี เจ ใช้กับเครื่องเลเซอร์กับแกะไม้แกะหินแกะเหล็ก ซี เอ็น ซี พวก ซี เอ็น ซี เตาหล่อทองไอ้เนี่ย ด้านหลังเป็นสกรีนเสื้อแก้วหมวก แล้วก็เครื่องสแกนเนอร์ แล้วก็เครื่องโปรเจคเตอร์ <laughs> งานทั้งนั้นแต่ไม่ได้ใช้เอาตั้งไว้ก่อนลูกค้าสั่งปุ๊บค่อยทำงาน โอเคครับ จบงานจิวเวลรี่บริษัท จิวเวลรี่ ไฟล์หมาเพื่อไปเข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี ติดเพชรติดพลอย ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ติดต่อเรื่องเล็กเศษในอาทิตย์นี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวได้ เด็กๆเดี๋ยวได้มาสนุกกันนะ ครับ ผม จัดการงานพี่ชายครับโอเคครับ อ๋อหรืออาจจะหลับสักนิดแล้วก็มีแรงมาว่าต่อ ไม่ไหว <laughs> ไม่อากาศมันดีเหลือเกิน โอเคครับเดี๋ยวมาดูงานกันงานพี่ชายจัดการงานแล้วครับ <laughs> อยู่ห้องนะครับ ห้องข้างห้องครับ ไอ้เขียว ถอดปลั๊กครับ ตอนนี้ผมอยู่คลองถมลพบุรีแล้ว ร้านพี่ชายข้าวหมูป่าพี่สาว ไอ้เขียวพามา โอเคครับ เดี๋ยวมาดูรูปลูกค้ากัน มาเคลียร์เรื่องหนี้สินแล้วก็มานั่งเล่นผ่อนคลายไม่ได้เปิดหมวกเลย มานั่งทำงานลูกค้า พบปะผู้คน พี่ชาย โอเคครับ ว่าจะไม่กินข้าวอ่ะกินนี่มาห่วงกับตัวเองเองนอนโอเคครับ ขอหยุดอ่านแล้วครับคลองถมลพบุรีครับ อยู่ในโดมของกินนะ โดมของขายอยู่ฝั่งโน้นครับ ตลาดด้านหลังเป็น ของมือสองเหมือนตลาดมืด มีทุกอย่าง ลุยงานกันต่อเลยดีกว่า ไปคุยเรื่องหนี้สินหมดละ ผมมานั่งพักละ อยู่ในตลาดแล้วด้านหลัง คลองถมลพบุรี มากับไอ้เขียว บอกเลยไอ้เขียวเนี่ยเหมาะกับไปแบกของไกลๆหรือไปที่ไกลๆ ที่ใกล้ๆนี่ <laughs> ที่เป็นจักรยานก็ได้เดี๋ยวแต่ก็แบบ มันก็กินแรงเพราะว่าต้องรื้อยื้อกับเครื่องยนต์ เอาไว้ไปซื้อของไกลๆดีกว่า หรือไปแบกปูนแบกเหล็กดีกว่าโอเคครับ มาลุยงานกันดีกว่า มีเป๊ปซี่แก้วเดียว กินข้าวจานหนึ่งเป๊ปซี่แก้วเดียว เนี่ยทั้งทั้งวันของคลองถมแค่นั้นจะใช้ตังค์แค่นี้โอเคครับลพบุรีบ้านเราไอ้เขียว แกมาลุยงานกันดีกว่า คลองถมลพบุรีครับ นี้เริ่มเก็บน้ำหนักพี่สาวให้หนักขึ้นแล้วครับพี่ชายครับ โอเคครับจะสู้ตายครับ <laughs> ขอบคุณคลองถมลพบุรีให้วาดรูปครับนั่งเล่นมาเคลียร์หนี้สินลืมกดยืนยัน โอ้ว่าจะหมดหนี้แล้ว พี่ชายบอก <laughs> สอนหนังสืออยู่ไอ้โน้ตลืมกดยืนยันห้าร้อยยี่สิบบาทผมต้องไปไล่ดูประวัติใน ในไลน์ เออดีนะประวัติโอนไปก็มีประวัติในไลน์ว่าเงินอะไรจ่าย การเงินออกการเงินเข้าสวัสดีครับขายดีครับ ครับร้านที่สนเนี่ย โอเคครับ เก็บน้ำหนักต่อน้องว่าไม่สวยขอโทษดีครับพี่ชายครับอย่าส่งรูปให้ดูครับ ขายดีครับคุณนะครับ อ่าลพบุรีว่าเราคลองถมลพบุรีครับ ไอ้เขียว ไม่ขี่ไม่ขี่ใกล้ๆเนี่ยเดินมาดีกว่าผมว่าเดินจะสบายกว่าแล้วเกิดใกล้ๆไอ้เขียวเนี่ยไกลๆค่อยขี่มันนะ โอเคครับเก็บงานดีครับพี่ชายเก็บเริ่มเก็บน้ำหนักครับ เก็บไปเรื่อยค่อยๆเก็บไปสบายๆไปผม ครับผมจะส่งให้อีกครับส่งให้ดูอีกครับ ตอนนี้ผมไล่น้ำหนักพี่เอาคุณแม่สวัสดีครับ คิดถึงเด็กที่ คิดถึง <laughs> เด็กๆที่ต่างประเทศครับ <laughs> นะ คิดถึง โอ้กลับมาก็โตเป็นสาวกันหมดแล้ว <laughs> เล่นไม่ค่อยได้แล้วเด็กๆแอนดูกับ แอนดูกับแคทเธอรีนเออโอเคจำได้อยู่ <laughs> กลับมาก็โตเป็นสาวโอ้โห สอนมาตั้งแต่อนุบาลไม่จะขึ้นมหาลัยกันหมดแล้ว เด็กบางคน <laughs> ผมนี่แก่มากแล้วใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวจัดการงานโอ้คุณลุงสวัสดีครับคุณลุงชัปเปอร์ครับ <laughs> ไม่ขับไม่เมาไม่ขับแล้วครับ เราเสียดายตังค์ก็ซ่อมไปเยอะเลยครับ ครับ ใช้ใช้ครับแต่แต่ว่ามันสตาร์ทใช้เวลาหน่อยครับต้องใช้แบบแรงเบี่ยงเยอะ มอมอไปขี่ไกลๆขี่ใกล้ๆนี่เหนื่อยลากกับเครื่องครับคุณลุง
อ๋อใช่ต้องเอาแบบไกลๆไม่ให้มันไหลยาว
ครับเสียไปหลายบาทเมาไปล้มมาดัดโครงล้อเปลี่ยน โอ้สมควรนะผม ไม่ขี่เร็วไม่เมาแล้วก็ ใครดีครับคุณลุงช็อปเปอร์ครับ โอเคครับโอ้ยไอผมคุยเรื่องแก่ถึงหน้าไม่แก่ เดี๋ยวค่อยโกนหนวดค่อยเห็นกันนะ โอเคครับไม่มีเวลาดู โอเคครับพี่ชายต่างชาติครับก็เก็บงานรวมๆไปก็ค่อยเก็บไปครับ น้องบ้านไม่สวยขอขอโทษนะครับยังไงมาดูภาพด้วยตานะครับ กล้องผม โทรศัพท์ผม แปดร้อยบาท โอเคครับเดี๋ยวส่งงานให้ดูครับขอบคุณห้องโถงลพบุรีครับ อยู่ไหนเขียว ยังไงพี่ชายอย่าเชื่อกล้องนะครับต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะครับ เพราะกล้องลบเงาบางจุดไปนะเดี๋ยวแสงหมดผมหยุดวาดแล้วครับ เก็บงานพี่สาวอยู่ แล้ววาดไม่สวยกลับขอโทษนะครับพี่ชาย โอเคครับพยายามเก็บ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 ไป โอเคครับวาดไม่สวยขอโทษทีครับ ดูนี้มันแสงไม่หายหมดเลยไอ้เงาไม่หายหมดเลย จริงๆเงาเยอะกว่านี้ไงแต่พอดูในกล้องนี่มันลบเงาหมดเลยโอ้โห เดี๋ยวต้องมาดูด้วยตานะครับ นึกว่าแต่เก่าขอโทษครับ อยู่ของถมลพบุรีครับ อันนี้โซนด้านหลังโซนด้านหลังนู้นของเก่านะครับ ของเยอะแยะเลย ไก่เขียวอะ บุรีบ้านเรา ถ้าจะเริ่มพักแล้วครับพี่ชายครับ แสงเริ่มหมด เดี๋ยวน้อยจะเก็บเงาให้อีกนะครับ เก็บรัวๆไปนี่มีเส้นละมุนมากเลยนะ กล้องมันเก็บไม่ได้ เนี่ยเส้น พออยู่ไกลๆแม่งเบลอไปเลยฮะตัดไปเลย โอเคครับเดี๋ยวจะเก็บให้อีกครับ เก็บไปเรื่อยๆสบายๆวาดไม่สวยไงก็ขอโทษพี่ชายนะครับ เดี๋ยวส่งงานให้ดูครับ ขอบคุณคลองถมบุรีให้วาดรูปครับ โอ้คนเยอะเลยวันนี้ โอเคครับ อยู่ไอ้เขียวครับ โอเคครับ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไม่ดีไงครับ ขอโทษพี่ชายครับ สู้ตายครับ อาจจะกลับแล้ว แสงหมดแล้วผมขอพักนะครับ แม่งหลอกตาผม เนี่ยผมขอ โอเคครับผมขอพักนะครับ เดี๋ยวจะเพี้ยนไปใหญ่ สวัสดีครับ แต่คลองถมลพบุรีครับผมขอตัวหรือนั่งอีกสักพักหนึ่ง แล้วก็ไปแล้วครับ สบายเดี๋ยว ค่อยเก็บเก็บไปพี่ชายก็บอกไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับเขาก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดไม่ต้องรีบนะครับพี่ ครับพี่ชายจะสู้ตายให้ครับ ว่าไม่สวยกล่าวขอโทษพี่ชายอย่างสูงครับนี่ครับอยู่มาดูงานกัน ขอพักแล้วครับแสงหมด สงสารตาตัวเอง อยู่ไหนเขียว โอเคครับ ไงกลับห้องแล้วอาจจะ กลับไปเขียนที่ดีหรือดูหนัง สักพักหนึ่งหรืออ่านหนังสือก็หน่อย โอเคครับ จะรีบหาเงินไปใช้ ตอนนี้มีพี่ชายที่คลองถมห้าร้อยยี่สิบบาท ที่ลืมกดยืนยันไว้ เอาไปซ่อมไปเขียวหมดแล้ว ถึงว่าทำไมตังค์มันเหลือเยอะจัง อ๋อ นี่เอง แล้วก็มีร้านป้าหนาวตรงสะพานหก ที่สะพานอยู่สองขวด มีร้านอาทหาร ร้านป้าหนาว อีกแปด อีกเจ็ดขวด มีร้านพีเตอร์ยุงข้าวอีกสองขวด มีร้านเมื่อคืนอีกสองขวด มี นี่อะไรอ่ะ ร้านไหนอ่ะ แค่นี้ครับหมดแล้ว โอเคครับ แล้วก็เป็นร้านพนาอีกห้าร้อยบาท โอเคครับ เดี๋ยวจะรีบปัดเงินไปให้ครับ งั้นขอตัวแล้วครับ กลัวสงสารตาตัวเองครับ ผมพักก่อนละครับ พี่ชายจะทำให้ดีครับ นี่อ่ะมีดินสอมีดูดูได้ feel ดี ได้ feel ทำงานดี ครับ นี้ผมขอพักแล้วนะครับ ยังไง พรุ่งนี้มาดูงานกันใหม่วันนี้ผมพักแล้วผมง่วงนอนอาบน้ำนอนแล้ว ไปแล้วครับทุกคน หล่อข้างเขาครับ ไอ้เขียว ไม่เหมาะขี่ ใกล้ๆเหมาะขี่ไกลๆมากกว่าไอ้เขียว ก็ได้แล้วผมผมไม่ถนัด ผมไม่ค่อยได้ถีบจักรยานแล้วมั้งก็เลย ขี่ได้หมดแต่มันอยู่ที่เรา ได้หมดแต่ผมพูดผิดขี่ทั้งใกล้ทั้งไกลได้แหละ ถีบก็ได้แต่ผม คอยจะสตาร์ทเครื่องเพราะมันถ้าขี่ใกล้ๆอ่ะพอสตาร์ทติดอยู่มันก็ดับพอสตาร์ทติดอยู่มันก็ดับ ที่บอกเหมาะไกลๆเพราะว่าสตาร์ททีเดียวเลยแล้วขี่ยาวเลย ถ้าเกิดขี่ใกล้ๆเนี่ยควรจะถีบมากกว่า ผมผมไปติดขี่มอเตอร์ไซค์เองแหละมันก็เลยเหนื่อย ถ้าขี่ใกล้ๆไปคลองถมอะไรเงี้ยก็ควรจะถีบจักรยาน <laughs> ผมเสือกจะขี่มอเตอร์ไซค์แหละมันก็เลยสตาร์ทเหนื่อย โอเคครับไปแล้ว